อากาศเย็นๆเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว นาตรงนี้แหละติดกระบอกกุ้งเอ็มที่ว่าป้อนๆมานั่งมาสุไอ้นั่นกันนะ มาสุ่มปลาแล้วก็ทอดทอดแหกันตรงนี้แหละ ปอนๆบอกเอ็มเอ็มลองมานั่งตกปลาสิเนี่ยอากาศเย็นๆอากาศเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เนี่ยปลาขึ้นดีมากเลยนะร่องเนี้ยดูสิเพื่อนๆ ปุ๊บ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 มากเลยนี่แหละเขาเอาแหมาทอดในร่องนี้แหละเราก็จะได้ ปลากันเนี่ย เนี่ย อ่ะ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 ปลากินแล้วปลากินแล้วได้ได้ได้ ทุกทุกอันนี้ อันอันอันใหญ่เนี่ย อ้าว หมด มารอกินเหยื่อกันหรือคะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยเนาะขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวรู้อันนี้นะอันนี้หมดแล้ว ปลามันตัวใหญ่ไม่เห็นว่าไอ้นี่เราเหยื่อเราตัวตัวเล็กหรือเปล่า เอานะอันนี้เอ็มจะลองใส่เหยื่อที่ ปอนๆเอาหอยมาให้นะหมดตัวเลยดูสิ อันนี้ใส่ไปทั้งตัวเลยจะกินได้ นี่ อ่ะเพื่อนๆดูเหยื่อหอยเชอรี่
ว้าว
เอามือไปปิดกล้องทำไมลูก ปลากินเบ็ดบ้างไหม
ยังเลยจ้ะ
ตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กบ้างไหม เดี๋ยวว่าจะไปเก็บยอดผักบุ้งแล้วถ้าไม่กินนะเพราะว่า ผ่านมาเห็นยอดผักบุ้งตรงนั้นงามมากเลยอะอ่ะยกอันนี้ดูสิ เขามาชิมกันบ้างไหม นี่มาชิมใช่ไหม ไม่มาชิมเดี๋ยวจะไปเก็บยอดผักบุ้งแล้วนะ แล้วพอยกเบ็ดขึ้นก็บ้วนปุ๊บแรง อีตอนหย่อนตั้งนานพระเจ้าประคุณก็ไม่เห็นกินเลยจ้ะเอายังมันไปแล้ว
เอาเร็ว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 
อ้าว
อ้าว
<laughs> มากินหลอกมากินเหยื่อเหรอ หน้าติดนะเมื่อกี้เนาะ
ใช่
อีกทีอีกที เดี๋ยวนี้ดิ พาวิ่งพาทุ่นเบ็ดแล้ววิ่งดุดดุดดุดไปนึกว่าจะติด อ่าแล้วต่อต่อละ ตุ๊ดตุ๊ดละตุ๊ดตุ๊ดละอ่าอ่านั่นนั่นนะอ่านั่นนะ
อ่า
เอ้ย
เย
เร็ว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 โอ้ยตกน้ำ
้
เอ้ยมันกินไม่สนิทแล้วเราไปวิทย์ขึ้นมาไงเลยตกน้ำไปอีกคุณเพื่อน โอ้ย ลุ้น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  ลุ้นลุ้นตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ตัวใหญ่
อ่าอ่าอีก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  โอ้ยนอจ้าเอ้ย อืมคุณแรงแรงอ่ะ